วันนี้นะครับมาแนะนำนะครับการตั้งรับแน่นๆที่ผมแนะนำนะครับว่าในแต่ละคลิปเนี่ยนะครับไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะครับผมทำเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับดูแล้วนะครับนำไปใช้นะนะครับผมก็ถ้าใครใช้แล้วนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเป็นทริคเล็กๆนะครับที่ใครก็ทำนะครับผมโอเคนะไป let's go to เกมกันเลยครับผม วันนี้นะครับผมมีร้านเติมเกม Fc Mobile ราคาถูกมาแนะนำนะครับร้าน Elastic Shop เลยครับบริการเติมเกมมือถือออนไลน์นะครับราคาถูกนะครับเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับใครสนใจก็มาจัดกันที่ร้าน Elastic Shop ได้เลยนะครับรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายถูกกว่าเติมเอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแอดมินบริการดีมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับมาเติมที่ร้าน Elastic Shop ได้เลยนะครับติดต่อสอบถามได้ทาง แอดไลน์ Elastic Shop นะครับหรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับผมไปจัดกันเยอะๆนะ สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมกับ อี พี ที่สามแล้วนะครับที่เราแบบ บอกแนวทางนะครับในการเล่นนะครับผมก็วันนี้นะครับก่อนไปดูคลิปนะครับการเล่นเนี่ยเหมือน เดิมเลยนะครับผมเราจะแนะนำ นักเตะและแนวทางต่างๆก่อนนะครับผมนักเตะในการตั้งรับเนี่ย ก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องกองหลังนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งต่างๆเนี่ยทุกคนก็ต้อง แล้วแต่ทุกคนละอยากใช้ตัวอะไรก็ใช้ไปเลยนะครับผมจะมาแนะนำสามอย่างนะครับที่กองหลังควรมีนะครับในการตั้งรับนะครับก็คือ หนึ่งเลยนะครับผมก็คือต้องมีการตั้งรับที่โอเคนะครับก็ลองไปอ่าน stat ดูนะครับผม อันที่สองนะครับการโหม่ง เก้าสิบ ขึ้นนะครับหรือว่า เก้าสิบห้า เนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับผมก็คือจะได้แบบลูกกลางอากาศนะครับอะไรต่างๆนะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ครับแนะนำนะครับอยากมีกองหลังแน่นๆเนี่ยควรมีนักเตะที่มีความแข็งแกร่ง เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้า ยิ่งดีเลยนะครับผมเพราะว่าแบบเวลาชนเวลา ปะทะเนี่ยจะได้แบบแข็งนะครับผม อ่ะ เรื่องของนักเตะกองหลังเนี่ยอธิบายนักเตะกองหลังต่างๆนะครับทุกคนก็ลองไปเลือกดูสามหัวข้อนี้นะครับลองไปเลือกดูนักเตะเอาละกันนะครับผม แล้วมาดูวิธีการตั้งรับกันนะครับผมจะมีอยู่สี่อย่างที่ผมจะแนะนำนะครับจะมีปุ่มสี่อย่างที่ผมจะแนะนำนะครับผมเราต้องรู้จักปุ่มนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับอันดับที่หนึ่ง เปลี่ยนหรือ เปลี่ยนตัวที่จะแย่งนะครับผมหรือปุ่มฟ้าๆนั่นแหละนะฮะส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยผมไม่รู้ผมเปลี่ยนภาษาไทยนะครับผมอันดับสองนะครับคำว่า กองหลังที่สองนะครับหรือปุ่มเหลืองๆนะครับจะมีไว้ให้เข้าบอลสองคนนะครับ ถ้าเราอยากแบบจะลุมเข้าบอลเนี่ยเราก็กดตรงอะไรเหลืองๆปุ่มเหลืองๆได้เลยนะครับผมอันดับที่สามครับการสไลด์นะครับก็ปุ่มแดงนะครับปุ่มนี้นะครับห้ามกดมั่วไปเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ตำแหน่งหลุดหรือฟาวล์หรือโดนใบแดงได้นะครับอันดับที่สี่ สุดท้ายนะครับก็คือวิ่งหรือ tackle อันนี้ก็คือ basic basic กันเลยนะครับผมแล้วก็มามาดูวิธีใช้กันบ้างนะครับวิธีใช้นะครับปกติละเราจะใช้ปุ่ม ใหญ่ๆอยู่แล้วแหละนะครับเป็น basic basic เลยนะครับในการแย่งนะครับและสิ่งที่บอกนะครับต่อไปนี้นะครับจะ ทำให้แย่งบอลง่ายขึ้น ถ้าในจังหวะไหนนะครับ ผู้ต่อสู้เนี่ยได้บอลแบบหันหลังหรือหันหน้าก็ตามนะครับถ้าเราจะเข้าที่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับการแย่งบอลสูงเนี่ยแต่ถ้าเรา ไม่เข้าบอลแบบถูกจังหวะเนี่ยเราอาจจะทำให้เราเสียฟาวล์ได้นะครับปุ่มที่หนึ่งนะครับก็ให้เลื่อนนะครับปุ่มใหญ่ๆนะครับไปทางซ้ายซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับผม ให้บังคับนะครับยังไงก็ได้ให้มันตรงบอลนะหรือ ยังไงอ่ะเดี๋ยวขึ้นตัวอย่างให้นะครับผมแล้วก็มีปุ่มบังคับนะครับให้บังคับยังไงก็ได้นะครับให้มันตรงบอลหรือใกล้คู่ต่อสู้มากที่สุดนะครับอันดับสองปุ่มเดียวกันเลยนะครับแต่กด ตรงปุ่มใหญ่ๆนะครับสองครั้งครับผม จะทำให้การเข้าบอลเนี่ยจะเป็นรูปแบบการดักบอลนะครับอันดับที่สามนะครับถ้าจังหวะไหนนะครับที่หลุด สองหนึ่ง เนี่ยหรือเราต้องกดคำว่ากองหลังที่สองนะครับได้หรือ ใครกลัวหลุดก็ เข้าที่แบบ ทีละตัวได้นะครับผมรอดักเอานะฮะ มีตัวอย่างให้ดูนะครับผมอันดับที่สี่นะครับสไลด์ถ้าเราไม่จำเป็นนะครับหรือท่านผู้ชมเนี่ยทำให้เป็นนะครับไม่ควรกด ไม่งั้นนะครับจะฟาวล์หรือสไลด์ไม่โดนนะครับทำให้ตำแหน่งหลุดหรือฟาวล์ได้นะครับผม นี่ก็คืออธิบายให้ฟังนะครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของปุ่มนะครับเรื่องของอธิบายในเกมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คือการตั้งรับก็จะมีอยู่สี่ปุ่มนี่แหละนะครับที่ ให้ทุกคนตั้งรับในเกมนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมท้ายแล้วไปทำตามกันได้นะครับแนะนำนะครับทุกคลิปไม่ได้ว่าผมเก่งนะครับ ทำเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ว่าเออสงสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับส่วน คอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับผมคอมเมนต์ไหนที่มันน่าสนใจผมก็จะเอามาทำคลิปให้นะครับเรื่องวันนี้ของเป็นกองหลังแล้วกันนะครับผมโอเคนะก็จะมีประมาณนี้นะครับสี่หัวข้อใหญ่ๆนะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับดูแล้วสามารถไปทำตามได้นะครับถ้าใครได้ผลยังไงบอกกันมาด้วยนะครับผมถ้าใครไม่ได้ผลอะไรขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับมันต้อง เล่นบ่อยๆอ่ะมันถึงจะแบบเข้ามือท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเพราะว่ามันน่าจะเล่นยากอ่ะแต่ว่ามันก็ ถ้าตัดบอลได้เนี่ยมันก็มีลุ้นได้ประตูไงนะครับผมก็จะมีตัวอย่างการทำประตูบ้างนะครับแล้วก็เกมรับ จังหวะสวยๆจังหวะช็อตๆสวยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะฮะกด แชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคนะครับผมเราไป let's go เกมกันเลยนี่ครับอันดับแรกนะครับบอกไว้ก่อนนะครับผมก็พยายามนะครับไม่เข้าพวดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับผม อ่ะดูนะครับจังหวะนี้เขาก็ได้เติมขึ้นมานะครับผมพยายามกดเปลี่ยนนักเตะเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายาม อ่าเปลี่ยนตัวนักเตะเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะดักบอลให้อะไรต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับผมพยายามเปลี่ยนนักเตะไปตรงที่ตัวใกล้ที่สุดนะครับผมนะอ่าก็จะดูปุ่มตรงนี้ครับถ้า ทุกคนดูปุ่มนะอ่าดูตามปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมผมก็จะอธิบายแล้วก็ดูปุ่มทำตามได้นะครับจังหวะนี้นะครับควรที่จะเลื่อนตัวบังคับเนี่ยไปข้างหน้านะครับแต่ว่าไม่ควรทำแบบผมอย่างยิ่งนะครับในการสไลด์แบบนี้นะครับทำให้คุณเนี่ยหลุดตำแหน่งได้นะครับผมอันตรายมากๆนะครับสำหรับการทำแบบนี้นะครับ อ่าดูจังหวะนี้นะฮะสไลด์ไปไม่โดนครับความแข็งแกร่งของนักเตะนะครับมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับ จังหวะนี้ครับคิงครับ โดนเบียดอยู่ครับคิง คิงเบียดแล้วหลุดมาแล้วลูกนี้ยังไงโอเคดักบอลได้สวยฮะ มาสไลด์เนี่ยสไลด์บอลมันสไลด์ทีเดียวเนี่ยหลุดตำแหน่งเลยนะครับผมอ่าจังหวะนี้ดักบอลได้สวยนะนี่ครับความแข็งแกร่งสำคัญนะครับผม มา ดูกันต่อนะครับผม เดี๋ยววันนี้มีสูตรการอ่าปกดปุ่มใหญ่แล้วก็เห็นไหม ถ้าไปเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ยมันจะสามารถดักบอลได้แล้วก็จิ้มบอลได้ด้วยนะครับนะครับผม อ่ะเห็นไหมนี่จิ้มบอลแล้วนะครับผม อ่า อ่าแบบนี้ก็ดักบอลได้ฮะโอเคตัดบอลได้สวยครับผม นี่ก็คือแบบตัวอย่างนะตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนี่ครับผม อ่าถ้าหลุดมาจังหวะนี้นะครับต้องรีบซ้อนให้เร็วนะครับ ไม่ต้องห่วงตัวไกลครับห่วงตัวนี้ดีกว่านะครับนี่เห็นไหมแล้วก็เรียบร้อยฮะตัดบอลได้สวยงามครับ ดูจังหวะด้วยนะครับผมอ่านี่ก็คือวิธีการดักลูกทุ่มนะครับนี่ง่ายๆเลยฮะ อ่าดูจังหวะนี้ฮาแลนด์เปลี่ยนกลับมาแล้วจิ้มนะครับผมนะ การจิ้มการอะไรนะครับบอกต้นคลิปแล้วนะครับผม มาดูครับต่อครับแมตช์สอง โอเคพยายามไม่ต้องรีบเข้าบอลนี่ครับรอเรื่อยๆนะครับรอเขาต่อบอลมานะฮะ อ่าจังหวะนี้ก็ดักบอลแบบชิวๆจังหวะนี้แทงต่อมาแล้ว ยังไงยังไงเขาก็ยึกยักอยู่เจออลองโซ่เราเข้าไปยังไงยังไงแล้วเสียบบอลข้างหลังอ่ะนี่วิธีการเสียบที่ถูกต้องนะก็คือ พยายามเสียบตรงบอลน่ะนะครับ อ่ะแล้วมาดูจังหวะนี้โคตรแข็ง โคตรแข็งโคตรแข็ง โคตรแข็งเป็นไงล่ะ แฮร์รี่เคนเราเปิดได้นะเดี๋ยวมีคลิปแน่นอนนะครับ เคมดูการตั้งรับต่อครับผม อ่าเราก็พยายามเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า จังหวะไหนเหมาะเจาะก็ตัดบอลได้เลยนะครับแล้วก็สามารถ ดักบอล เข้าบอลได้นะครับนี่เห็นไหมจังหวะนี้ก็ มีโอกาสทำก็ทำเลย อ่า ต่อครับผมอ่าลูกนี้ ยังไงจิ้มเบ้าหนึ่งที ยังไงลูกนี้ชาบี้อลองโซสวยครับ เห็นไหมต่อเนื่องกันยาวๆฮะ ดูครับจังหวะนี้ไม่ต้องรีบเข้าครับพยายามกลับตำแหน่งให้เร็วที่สุดอ่ะนะเรียบร้อยฮะ เวลอนง่ายๆเลยนะครับการดักบอลนะครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับคิง แน่นๆเลยอ่ะ แย่งบอลโคตรง่ายครับผม มาจังหวะนี้ฮะ ยังไง สไลด์บอลไปหนึ่งที ไปฮะ เขาต่อบอลมาดีพอสมควรนะครับผม มาลูกนี้แล้วนี่ไงเวลาจิ้มบอลมันก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าเราสามารถซ้อนได้ทันนะครับผม อ่าก็ดูวิธีการซ้อนการอะไรต่างๆนะครับใครอยากเอาสูตรเกมรับของผมไปใช้นะครับมันไม่ใช่สูตรหรอกมันก็ พื้นๆอะวิธีการตั้งรับ อ่ะดูจังหวะนี้ก็จิ้มแบบง่ายๆครับเขาไม่ได้แบบ ตึงอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคนะก็ตัดบอลแบบง่ายๆเลยครับผม อ่ามาครับผม ต่อเนื่องครับมาแทงมาตรงนี้เอาลองโซ่เป็นตัวที่ตัดบอลดีนะไล่บอลดีด้วยนะครับ มาอีกแล้วฮะ ยังไงครับ ลูกนี้โอ้โหชนแบบ ไม่ฟาวด้วยนะ ไหลชนไหลนะครับจังหวะนี้ ไปครับ ดูพยายามดักบอลไว้ข้างหน้านะครับผมจะได้แบบ โอเค อ่าดูจังหวะนี้เบอร์ริงแฮมครับยังไงหลุดมาแล้วอืมสวยครับผมคาวาโยเนี่ยฮะ เป็นตัวที่บล็อกดีมาก มาเปิดเข้ามาโคก เคลียร์คิงเคลียร์ ยังไงเราพยายามกดเสียบ ต้องเสียบไม่ถูกจังหวะนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมแล้วยังไงยังไง โอเคครับผม
สวัสดีครับทุกคนสำหรับใครคนไหนนะครับที่ต้องการนะครับเข้ากลุ่มนะครับหรือใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Fc Mobile นะครับสามารถเข้ากลุ่มได้ทาง อ่า คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็ ไปตรงที่ลิงก์ description นี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ Fc Mobile ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มฟรีแน่นอนนะครับผม ไม่จำกัดคนในการเข้ากลุ่มนะครับก็เข้าไป พูดคุยกับผมได้เลยนะครับผมไปเลยครับผม